สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ สวัสดียาม แลงๆพี่น้องกินแลงแล้วนะครับ พามาเบิ่งพะเนียด ไม้แก่นขามซ่านหักนะครับ ปรับระดับนะครับ พะเนียดหลังนี้นะครับเฮ็ดโดยอาจารย์ชูศักดิ์พันเกตนะครับ อยู่จังหวัดลพบุรีพี่น้องนะครับเพิ่นโพสต์ขายดูอยู่ดอกในกลุ่มนะครับ พิมพ์ซื้อเบิ่งก็ได้ ครับอันนี้เป็นไม้แก่นขามที่ ที่ผมส่งไปเพิ่นเฮ็ดให้นะครับ เป็นไม้ผมเอง แต่ว่าเป็นไม้ที่ ท่อนบ่ปลอดพี่น้องว่าไง มันก็ได้มีแก่นมีหมอกผสมกันครับ ครับเฉพาะเฉพาะกระโจมนี้ กว้างประมาณ เอาเดี๋ยวสิวัดให้พี่น้องเบิ่ง สิบนิ้วพี่น้องประมาณสิบนิ้วนะครับ กระโจม สูง ความสูงกระโจมนะครับ สิบนิ้วคือกันครับสิบ สิบเอ็ด สิบสองนิ้วพุ่นล่ะพี่น้องนะครับ ตรงนี้สิบสองนิ้วนะครับ เป็น พะเนียดซ่านหักปรับระดับนะครับ ปรับได้ สองระดับสามระดับเนี่ยมั้งครับนี่ แต่ว่าผมผมปรับแค่สองระดับคือตรงกับ กับดึงลงมาสุดเลยครับ ใส่สายไฟ น้ำหนักเบาพี่น้องล่างนี้นะครับ เฉพาะค่าสร้างนะครับ ค่าสร้างวันนั้นผมพันเจ็ด นะครับ ค่าส่งใหม่ละ สองร้อยคือต้นทุนประมาณสองพันครับหลังพะเนียดหลังนี้ประมาณสองพัน ครับส่งใหม่ไปส่งผมส่งใหม่ไปสองเทือครับ ส่งใหม่ไปสองเทือไปเพิ่นเฮ็ด ค้อนนี่เป็น เป็นไมโกครับไม้ตะโก พี่น้องก็จะเคยเห็นในคลิป หลายๆคลิปที่ผมลงอยู่แล้วครับผมต่อสายไฟนะครับพะเนียดหลังนี้แหละ ครับมื้อนี้เอามาเปิดแบงค์นะครับ <laughs> คันบ่ได้แบ่งก็เก็บไว้แต่ใส่นะแต่ว่าเปิดแบงค์ไว้ก่อนคือกับพะเนียดทุกหลังนั่นแหละนะครับคือบอกราคาต้นทุนให้ฟัง ครับหลังนี้ผมผมขอราคาทุน สองพัน นะครับขอแต่ราคาทุนผมคืนแล้วก็ค่าส่งก็ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทสองร้อยนี่นะครับพี่น้องคือ สองพันสองร้อย รวมส่งนะครับ เป็น ปรับระดับได้เดี๋ยวผมสิปรับให้เบิ่งครับ ครับอันนี้ปรับระดับที่สองครับอันนี้ประประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็อีกระดับหนึ่งคือระดับตรงเลยครับอันนี้ มันปรับได้สามระดับพี่น้องนะครับ ประมาณนี้ครับ มีสามหู ในการปรับแล้วก็ สุดท้ายคือปรับตรงครับ อันนี้เป็นระดับที่สองนี่ตรงกับจังสี่ครับพี่น้อง นี่ปรับให้พี่น้องเบิ่ง ผมใส่ตะไคร้ไปฐานนกเหยียบแล้วนะครับ ครับอันนี้เป็นระดับที่สามครับนี่ ปรับตรงจังสี่เลยนะครับสำหรับใส่สายไฟใส่ต้นไม้ก็ได้ครับงาเดียวๆ ปรับเป็นตรงจังสี่นะครับ บ่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะพี่น้องเราบ่ได้ห่างบ่ได้หยังกับสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมใส่บ่กี่เทียนะนับเทียได้ ทุกเทียที่ใส่ก็คือถ่ายคลิปนะครับพี่น้องให้ถ่ายคลิปทุกรอบนะครับ เป็นเพนียดที่งามหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝีมือ ผมในยองมันอยู่โอ้ฝีมืออาจารย์นี่สุดยอดครับ แบ่งราคา สองพันสองร้อย รวมส่งครับผม ฮอดหน้าบ้านนะครับส่ง ไปรษณีย์ก็ได้ส่งเอกชนให้ได้นะครับ ตามพี่น้องอ่าต้องการเลยครับ กระโจมกว้างดีครับ ระบบยังใส่ได้ซุแนวนะครับบ่มีตำหนินะครับ ที่แบ่งได้พี่น้อง ผมคาดว่านะครับปีนี้ผมสิขอเรื่องย้ายเมือบ้านนะครับ คันคันโชคดีก็คันได้ย้ายเอาไปบ้านมันก็บ่ได้ใช้นะพี่น้อง ก็คือบ่ได้ใช้แล้วเพราะว่าบ่ได้ต่อสายไฟนะครับ ก็ผมก็สิเล่นเพนียดแล้วก็เล่นกระโจม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเพนียดผมหลายหลังนะครับ แต่อยู่บ้านก็สาม อยู่นี่สามเป็นหกหกหลังนะครับเพนียดตอนนี้ ผมมีเพนียดอยู่หกหลังเจ็ดหลังกับหลังนี้นะครับ เป็นเพนียดไม้แก่นขามทั้งหมดเลย ครับพี่น้องเราบ่รวมเพนียดพอจานผดุงนะของพอจานผดุงอีกสองนะครับเพนียดผมเกือบสิบหลัง ผมก็เลยมาแบ่งนะครับผม อ่าหมู่ของพอกวางบ่แม่นว่าบ่แบ่งครับคันในหลังละ สามพันห้าร้อย ผมก็แบ่งคือกันนะครับบ่แม่นว่าบ่แบ่งเด้แบ่งคือกันครับพี่น้องกันสู้ราคาได้แต่ว่าอันนี้ต้นทุนมันถูกผมก็แบ่งตามราคานะครับอันนี้ผมผมขอแค่ต้นทุนผมคือค่าไม้ ค่าส่งแล้วก็ค่าเฮ็ดคือ สองพัน แล้วก็พี่น้องก็ออกค่าส่งอีกสองร้อยเป็น สองพันสองร้อย รวมส่งครับ สองพันสองร้อย บาทรวมส่งพี่น้องส่งใส่กล่องไปให้เลยครับห่อบับเบิ้ลให้อย่างดี ท่านใดสนใจก็โทรมาครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า สี่ สี่ โทรมาได้ครับผมสนใจเพนียดเดี๋ยวสิให้เบิ่งของพ่อกองครับ อันนี้ของพ่อกองนะครับหลังล่าสุด ค้อนกับว่าท่านแห้งปานใดครับพี่น้อง ได้ใส่เทื่อเดียวครับเอาเจ้าลำเพิ่นแหกไป ครับ กะแบ่งคือกันครับหลังนี้ ทุนมาแพงนะครับค่าสร้าง แพงแล้วก็ตัดทุนก็ สองพันห้าร้อย แล้วครับบ่รวมค่าไม้ค่าหยังอันนี้ผมเปิดอยู่ สามพันห้าร้อย ครับ สนใจหลังไหนก็เลือกกันได้เลยครับผม หลังนั้น สองพันสองร้อย หลังนี้ สามพันห้าร้อย ครับอันนี้ มีแกน แกนล้วนๆแล้วมีหมอกติดหน่อยนึงครับอันนี้น้ำหนักประมาณเกือบโล ครับ เป็นเพนียดสองสั้นนะครับอันนี้ปรับบ่ได้ครับพี่น้องแต่หลังนั้นปรับได้สามระดับครับ สนใจโทรมาได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ